ข่าวที่ว่าการสวมหน้ากากนานๆจะทำให้เกิดเลือดเป็นกรด ขอตอบได้เลยว่าข่าวนี้ไม่จริงครับ ในภาวะปกติของร่างกายเนี่ย pH ของเลือดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสามห้า ถึง เจ็ดจุดสี่ห้า นะครับภาวะเลือดเป็นกรดนะครับคือการที่ภาวะเลือดมีค่าของ pH ต่ำกว่า เจ็ดจุดสามห้า นะครับ การเกิดภาวะเลือดเป็นกรดเนี่ยก็มีอยู่กรณีอันที่หนึ่งคือจากภาวะของทางเดินหายใจนะครับที่เราเรียกว่าเป็น respiratory acidosis นะครับซึ่งเกิดจากภาวะต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับโรคของกล้ามเนื้อเกี่ยวกับการหายใจเนี่ยอ่อนแรงนะครับหรือว่าการบาดเจ็บทางช่องอกนะครับหรือการได้รับยาบางอย่างนะครับเช่นยากดประสาทยานอนหลับขนาดสูงๆนะครับหรือการดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากๆนะครับเราจะมีอาการผิดปกติได้ยกตัวอย่างเช่นการปวดศีรษะนะครับอาจจะมีการหายใจเหนื่อยหอบนะครับในบางคนที่เป็นมากๆอาจจะมีเรื่องของระดับความรู้สึกตัวที่เปลี่ยนแปลงไปครับ การที่ใส่หน้ากากนานๆนะครับแล้วทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะและคิดว่าเป็นเกิดจากอาการที่เลือดเป็นกรดข้อนี้ก็ไม่จริงครับไม่ใช่อาการของเลือดเป็นกรดครับ คนคงคิดว่าการสวมหน้ากากเนี่ยทำให้เกิดมีการคั่งของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากจนทำให้ของ pH ในเลือดผิดปกติไปนะครับซึ่งความเป็นจริงนะการที่เราใส่หน้ากากเนี่ยเราจะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซได้เป็นปกตินะครับงั้นเราจะไม่มีปริมาณคั่งของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากที่ทำให้เกิดเลือดเปลี่ยนแปลงและเกิดภาวะความเป็นกรดนะครับคือบางคนอาจจะใส่หน้ากากแล้วมีการต้องออกกำลังหรือการใช้แรงมากผิดปกติอาจจะต้องมีการใช้ออกซิเจนในปริมาณที่มากขึ้นนะครับอาจจะมีการรู้สึกเหนื่อยง่ายหรือวิงเวียนนะครับซึ่งอาการนั้นนะก็ลดลงได้นะครับเช่นเราลดกิจกรรมลงนะครับหรือเราสามารถถอดหน้ากากชั่วคราวนะครับแต่ไม่ใช่อาการของการเกิดที่อาการของเลือดเป็นกรดครับ คำแนะนำที่เขาแชร์กันเรื่องของการใส่หน้ากากแล้วก็ใส่ใส่ถอดถอดนะครับไม่จริงนะครับไม่ควรนะครับ เพราะว่าการที่เราใส่ใส่ถอดถอดเนี่ยอาจจะมีการเรื่องของการปนเปื้อนและการที่เราไปสัมผัสหน้ากากและอาจจะเป็นภาวะการเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ครับคือหน้ากากแต่ละชนิดมีหลายประเภทนะครับเช่นหน้ากากผ้านะครับหน้ากากอนามัยนะครับหรือ เอ็น เก้าสิบห้า นะครับโดยปกติประชาชนทั่วไปเนี่ยเราแนะนำว่าก็จะเป็นหน้ากากผ้านะครับหรือหน้ากากอนามัยนะครับ โดยปกตินะการใส่หน้ากากผ้าและหน้ากากอนามัยเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ใส่ติดต่อกันได้นะครับโดยที่ว่าตราบใดที่เรารู้สึกว่าเรายังสบายอยู่นะครับมีการหายใจที่ปกติอยู่ก็สามารถจะใส่ได้ต่อเนื่องกันนะครับเพราะร่างกายเนี่ยสามารถปรับตัวได้นะครับ บางคนมีความกังวลมากนะครับว่าจะสวมหน้ากากตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่สาธารณะหรือในที่บ้านนะครับเพื่อป้องกันโรคโควิดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับเพราะการสวมหน้ากากเนี่ยเราสวมเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อระหว่างเรากับบุคคลอื่นนะครับซึ่งการแพร่เชื้อโควิดเนี่ยมันเป็นลักษณะของการฝอยละอองนะครับในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวหรืออยู่ที่บ้านนะครับเราก็ไม่ได้รับโอกาสรับเชื้อจากผู้อื่นนะครับแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องใส่นะครับคำแนะนำในการสวมหน้ากากที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก่อนสวมหน้ากากเนี่ยเราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับการจับหน้ากากนะครับควรจะจับที่หูทั้งสองข้างนะครับหน้ากากเนี่ยด้านที่เป็นสีจะอยู่ด้านนอกนะครับด้านที่เป็นสีขาวจะอยู่ด้านในนะครับในหน้ากากบางชนิดอาจจะเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับให้สังเกตดูที่รอยพับถ้ารอยพับชี้ลงข้างล่างคือด้านที่อยู่ด้านนอกนะครับหน้ากากจะมี ลวดอยู่ด้านบนนะครับอันนี้คือตำแหน่งที่วางหน้ากากอยู่ด้านบนนะครับการสวมหน้ากากคือการจับหูทั้งสองข้างนะครับแล้วก็คล้องมาที่ใบหน้านะครับพอหลังจากสวมเสร็จให้เรารีดส่วนที่เป็นลวดนะให้แนบไปกับดั้งจมูกแล้วก็ส่วนที่เป็นแก้มนะครับหน้ากากควรจะคลุมทั้งจมูกและก็ปากนะครับและขอบของหน้ากากนะควรจะลงมาอยู่ที่ใต้คางนะครับหน้ากากเราสามารถที่จะสวมได้นานนะครับตราบเท่าที่เรารู้สึกเราสบายดีนะครับไม่มีอาการผิดปกติไม่วิงเวียนนะครับไม่ทำให้เกิดเลือดเป็นกรดนะครับใช้หนึ่งชิ้นน่ะก็คือไม่ควรเกินหนึ่งวันครับ